ทีวี SHARP นะรุ่นนี้นะครับ SHARP เปิดไม่ติดนะครับ เป็นรุ่นอะไร21 นิ้วเลยวะเนี่ยฮะ 21F P อะไรเนี่ย P อะไร PD 350นะครับ เปิดไม่ติดนะครับตัวนี้ ทีวี SHARP นะครับ จอแบนนะครับ ซ่อมแปลงโทรภาพพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทย พี่น้องชาวลาว จักมีบ่มีแล้วพี่น้องชาวลาวก็ได้ไหม <laughs> นะครับถ้ามียังไงก็ อันคอมเมนต์มาเนี่ยย่าไอเอ้ย นะครับ FC ลาวFC ไทย นะครับคอมเมนต์มาดู ฝาหลัง SHARP 21F PD 350 21 นิ้วเด้อตัวนี้ครับผม ไขฝาหลังออกมาจะมองเห็นเป็นแบบนี้ เลื่อนสไลด์เลื่อนออกมาแบบนี้โอ้ เอาแนวล็อกไปทางไหนไป ไม่ออกมาง่ายแท้นะครับปกติมันจะมีตัวล็อกสายนะมันไปไหนวะเนี่ย นะครับ โอเค เป็นแบบนี้นะครับ เปิดไม่ติดเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมถึงไม่ติดเด้อ ลักษณะเครื่องแล้วก็วงจรเป็นแบบนี้นะครับ มันต้องปัดฝุ่นก่อนนะครับด้วยความเป็นจริงนะครับ ปัดฝุ่นก่อนดีกว่าไหมนะครับเพราะฝุ่นมันเข้าเยอะฝุ่นมันเยอะมันบดบังนะครับ ในส่วนของ ระบบสายตาทัศนียภาพเนี่ยมันมองไม่ค่อยชัด มันมีอะไรตัวดำมันมีอะไรตัวไหม้มันมีอะไรตัวเหม็นตัวเขียวตัวอะไรอยู่หรือเปล่า มันก็มองไม่ค่อยเห็น เพราะว่ามันมีฝุ่นอยู่นะครับ การปัดฝุ่นก็ปัดปัดปัดเอาลมมาเป่าก่อนเป่าปูดปูดพอเป่าแล้ว มันไม่สะอาดแล้วก็เอาเก็บด้วยแปรงนี่ก็เป่าโอเคนะครับเป่าฝุ่นก่อนนะ ลมเป่าแล้วก็ไม่ค่อยออกนะครับ ติดแน่นเหนียวแน่นเหนียวแน่น อันดับแรกเครื่องพวกนี้มาเราต้องสอบถามอาการของผู้ใช้ก่อนนะครับ เป็นเพราะอะไร มันเป็นอะไรนะครับ ก็เหมือนกับเราฟังธรรมะเนี่ยเขาจะถามพญายมบาลจะถามว่าเจ้าเป็นอะไรตาย แล้วผู้ตายก็ตอบว่าขี้มูกตันดัง ประมาณนั้นนะครับนะเราก็ต้องถามก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนมันเสียยังไง ลูกค้าก็บอกว่าโอ้ยบ่ฮู้จักคือกันข้อยบ่ได้เบิ่งนำลูกจบข่าวแล้วก็ไม่เช็คหาแล้วทีนี้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรมันเปิดไม่ติดก็โอเคละ รู้แค่ว่ามันเปิดไม่ติดนะครับ บางคนนี่กว่าจะบอกอาการทีวีได้นี่ต้องไปกรุงเทพก่อนนะเพื่อนเลย มันเป็นหยังยายมันห่างโทรทัศน์เจ้าเลยมันเป็นไงครับยาย โอ้ยยายไปกรุงเทพ3 เดือน ไปเอาหลานหลานก็ดื้อดื้ออยู่กรุงเทพก็ได้ หลานดื้อแห้ง แล้วที่นี่3 เดือนนี่โอ้ยพ่อแม่มันก็บ่ค่อยเอาลูกไปไหนดิ มีแต่ยายนี่เอาหลานก็ดื้อแห้ง สาธยายไปผลสุดท้ายแล้ว3 เดือนยายกลับมาโทรทัศน์ก็เปิดบ่ติดก็ไม่เป็นอย่างโอ้ย3 เดือนผมนั่งฟัง ไปเอาหลานไปดูแลหลานโอเคนะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลยจากลูกค้า ทีนี้เราก็มาเช็คดู แต่สำหรับเครื่องนี้ ไม่รู้เป็นอะไรมันเปิดไม่ติด อ่ะโอเคทีนี้เป็นแบบนี้สิ่งที่มันเปิดไม่ติดก็คืออะไร นะครับเราวัดโอห์มก่อนไหมวัดโอห์มดูทรานซิสเตอร์ฮอลหน่อย วัดดูทรานซิสเตอร์ฮอลนะครับนะ ขอบคุณมิเตอร์จาก FC นะครับส่งมาให้ช่างวิทย์และเพื่อนส่งมาให้ช่างวิทย์เลิงทา ใช้จนถึงทุกวันนี้ยี่ห้ออะไรบลูคุณทวีไผ่ฉันด้วยส่งมานะครับขอบคุณมากนะครับ นานแล้วนะนี่ทนมากเลยนี่มิเตอร์ตัวนี้สีน้ำเงินเนี่ยแจ๋วมากนะครับตกหลายครั้งแล้วนะทินเนอร์ถูกก็โอ้ยไม่พังแต่ฐานอ่อนอยู่ด้วยเนี่ย ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ อ่ะโอเคทรานซิสเตอร์ฮอมอยู่ตรงไหนวะเนี่ยฮะทรานซิสเตอร์ฮอมอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับนะเดี๋ยววัดดูทรานซิสเตอร์ฮอนะครับขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะถ้าขึ้นสองข้าง เสียหายตายอ่างหยากนะครับนะ นี่ไม่ขึ้นแล้วเนี่ยมีโอกาสดีข้างนี้ต้องขึ้นแล้วทีนี้นั่นโอเคแล้วทรานซิสเตอร์ฮอดีมากแจ๋วมากจริงเลย โอ้โหทำไมมันแจ๋วงี้วะ โอ้โหทำไมมันแจ๋วงี้วะ นี่วัดโอห์มตัวแรกผ่านไป ตัวที่สองวัดอะไรอีกวะเนี่ยตัวที่สองวัดดูไดโอด180โวลต์ที่ส่งไฟไป180โวลต์หน่อยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อยู่ตรงนี้นะ มันต้องขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะ เนี่ยมันยังไงมันวัดโอห์มแล้วเนี่ย เอาไม่ขึ้นหนึ่งข้างขึ้นหนึ่งข้างเอาก็ดีอีกแล้วเนี่ย โอ้ยดีอีกเลยเว้ย ทีนี้มาดู วัดไฟ ชอบวัดไฟนะพูดถึงเพื่อนอาจจะชอบวัดโอห์มผมชอบวัดไฟนะวัดไฟมันเห็นง่ายไง นะครับ อะไรวะเนี่ยนี่จับกาวเนี่ยกาวมันอยู่ตรงนี้นะ นี่กาวนะครับนะ กาวไม่ใช่กาวเหนียวนะครับกาว GND กาวหมายถึงแท่นวงจรแท่นเครื่อง จับเข้าไปแล้วหนึ่งเส้นนะครับใช้เส้นสีดำจับ ช่างซ่อมทีวี ส่วนมากก็จะทำแบบนี้แหละจับกาวนี่แหละซ่อมเครื่องเสียงไม่ใช่นะซ่อมเครื่องเสียงวัดไฟตกคอม โอเคตั้งมิเตอร์250โวลต์วัดไฟเลี้ยงวงจรที่ขานี้นะขานี้นะ ครับขานี้นะครับขาที่6นะครับมันเขียนว่า6นะอยู่นี่นะ มันเขียนว่า6ก็6ตามเขาได้นี่นะ มันใช่ไหมนี่1 2 3 4 5 6เนี่ยขาไฟแบกขาที่6มันบังเว้ย มันบัง นะครับนะ ขาที่6นะครับมีไฟเลี้ยงไหมนะครับมิเตอร์ตั้ง250โวลต์ไอ้มุมกล้องไม่ได้นะนี่นะ ดูตรงนี้นะครับวัดไฟเลี้ยงวงจรดูหน่อย120โวลต์ใช่ป่ะ125โอ้ทำงานแล้วก็โหลดไฟลงไปทำงานแล้วโหลดไฟลงไปบ้าที่สุดเลยไฟแบกมีโอกาสเสียนะครับ ถ้าไม่ทำงานหรือว่ามันตัดมันจะไม่โหลดไฟแบบนี้วัด AC ตั้ง AC 10 โวลต์ AC 10 โวลต์อยู่ตรงนี้ เห็นไหมตั้ง AC 10 โวลต์วัดตรงไหน วัดตรงฮีตเตอร์ขาฮีตเตอร์วัดที่ตูดหลอดภาพก็ได้วัดที่แท่นวงจรนี่ก็ได้ตรงไหนวะเนี่ยตรงขานี่ไง ไม่ใช่วะเนี่ยฮะ เฮ้ยตาลาย โอ้นี่เลยนะครับนะขาที่2ของไฟแบ็กขาที่2มันอยู่ตรงไหนนี่ไงมันเขียนเลข2ไว้เนี่ยนะ ทีนี้ไฟตรงนี้จะได้ประมาณ 3.9 ถึง 5 โวลต์ อยู่ในเกณฑ์นี้เอาวัดดูกันหน่อย ถ้ามีไฟทำงานได้ ไม่มีไฟจบข่าวเห็นไหมดูนะ ปื๊ดขึ้นมา2โวลต์มันตายแล้วไฟแบกนะ มันจะไปเช็คยากอะไรไม่ต้องไปมีเครื่องวัดอะไรไฟแบกหรอกมันทำงานไปไม่ได้มันก็ตายแล้วไฟแบกนะครับ เอาง่ายแต่ว่าช่างวิทย์นี่ <laughs> ง่ายแต่ละ ชีวิตมันยากยังเลย ทีนี้ไฟมันคงไม่ค้างนะที่สี่ถ้าไฟมันค้างเอาออกก่อนนะถ้าไฟไม่ค้างก็ ไม่เป็นไร ตั้งที่อะไรนะ250อะไรเนี่ยวัดตรง C นี่หน่อยไม่มีไฟไม่มีไฟโอ้ C นี่ C filter เอามันออกหน่อยนึง เอาออกแล้วไม่มีแล้วทีนี้เปลี่ยนไฟแบก เปลี่ยนไฟแบก เปลี่ยนไฟแบกมันจะยากอะไร เราก็ถอดมันออกเนาะถอดมันออกเลยครับ โอ้ยดูดอกพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนไฟแบบมันง่ายอย่างงี้วะเนี่ย ง่ายยุ่นแล้วถ้าถอดออกได้ถ้าถอดออกว่าท่านใดก็ยังยากอยู่ได้ง่ายเด้อ นะครับถอดออกให้ได้นะครับโดยการใช้หัวแรงไอ้ตัวนี้ก็เรียกว่าหัวแรงนะเนี่ยไอ้บัตรกีเนี่ย เอาทำไมเรียกหัวแรงวะนี่เฮ้ย แต่ก่อนนี้ หัวแรงมันไม่ได้เป็นรูปทรงแบบนี้หัวแรงนี่มันจะเป็นเหมือนหัวอีแรง งานบัดกรีงานสังกะสีงานหางลิน เขาจะใช้หัวแรงมันเป็นหัวแรงรุ่นเก่ามันไม่ได้เป็นทรงนี้ดิมันจะเป็นเหมือนปากอีแรงเนี่ยศพอีแรงเอาไปเผาไฟในเตาถ่านในทีนี้ก็เอามาบัดกรีแต่ยุคนี้มันเปลี่ยนใหม่หัวแรงเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าหัวแรงแบบนี้หัวแรงปืนนะเพื่อนเอ้ย ก็เหมือนกับแก้วอ่ะเห็นไหม ทุกวันนี้เป็นกระจอกแล้วเป็นกระจอกเป็นพลาสติก แต่ชื่อมันยังเรียกว่าแก้วอยู่นั่นเอง นะจ้า นี่ เรียกตามชื่อเก่าชื่อเดิมมันนะครับมันก็เป็นแบบนั้นนะครับนะ หัวแรง บัดกรีตัวนี้หัวแรงบัดกรี มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อหลายรูปทรงหลายแบบแต่ชื่อมันยังเรียกว่าหัวแรงอยู่ทั้งๆที่มันไม่เป็นอีแรงแล้วบางอันมันเป็นเหมือนปากกาเขาก็เลยเรียกว่าหัวแรงปากกา ตัวนี้หัวแรงมันเป็นเหมือนปืนมันมีไกด้วย ตัวนี้เอาไว้กดแช่เพื่อเพิ่มอุณหภูมิของมัน นะจ๊ะ หัวแรงอีกแบบหนึ่งเรียกหัวแรงแช่มันมีหลายแบบหลายรุ่นนะจ๊ะ บางคนถามมาไอเนี่ยไอที่เอาไปละลายตะกั่วเรียกอะไรเขาเรียกหัวแรงนะเพื่อนเอาไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในอินเทอร์เน็ตหัวแรงบัดกรี เพื่อนจะได้รู้เลยครับ มันเป็นอย่างนั้นนะครับนะ ช่างมือใหม่ไม่รู้ถึงหัวแรงเลยเนี่ยไม่รู้จะบัดกรียังไงจะชอบมากเลยชอบในการซ่อมชอบแหละมาดูคลิปช่างวิทย์ซ่อมยังไม่เป็นเลยบางคนนะครับดูมาเป็นปีแล้ว เพราะว่าไม่ได้ซ่อมสักทีแต่ดูไว้เพื่อเป็นความรู้ครับเผื่อหลังเกษียณนะครับ หรือว่าไม่อยากจะทำงานประจำแล้ว งานที่ทำอยู่มันไม่ตอบโจทย์มันเหนื่อยอยากจะทำเป็นอาชีพแบบนี้อาชีพเสริมงานอดิเรกว่ากันไปนะครับนะแต่ทีนี้เราก็งัดออกมา <laughs> โอ้ยังงัดเลยฮะ จับยังเด็กยังเมียนงัดไปรวด <laughs> มันยังไม่ออกโอ้ยมักง่ายหลายไอ้ง่าย เอามันออกทุกขาก่อนเว้ย โอ้ย นี่ครับนะอย่าไปทำเหมือนผมนะทำบอกดีๆนะครับเอาออกดีๆโอเคทีนี้ก็ไฟแบกก็จะออกมาแล้วนะทีนี้นะ ง่ายมาก ไฟแบกตัวนี้คือเบอร์ JF 050132601 นี่คือเบอร์มัน ไม่ใช่เบอร์มันเบอร์ flyback JF 050132601 flyback flyback แปลว่าบินกลับ บินแล้วก็กลับมาบินแล้วก็กลับมาการกวาดของเส้น625เส้น <laughs> ไฟแบกเปลี่ยนดอกนะเพื่อน เปลี่ยนไฟแบก โอ้ตัวนี้เป็นไงบ้างเนี่ย ด้านนี้เป็นไงด้านนี้บัดกีออกนะครับด้านนี้บัดกีออก เนี่ยเห็นไหมอันนี้สายสกรีน สายสกรีนนะครับสายสกรีน ตัวนี้ไม่ได้บัดกีนะตัวนี้หาอะไรมาแย่ๆหน่อย หาเข็มหาอะไรมาแย่หาขาอาตัวใหญ่ๆมาแย่หน่อยมันจะออกไหมเนี่ย แย่แล้วก็ลืมอย่าลืมดึงนะแย่เฉยๆไม่ออกนะอาจจะต้องเอาต้องวางไว้อย่างนี้ก่อนนะครับนะเพื่อนช่างกำลังทำอยู่เนี่ย เนี่ยมันออกมาแล้วเห็นไหมครับถ้าเราเสียบเข้าไปมันจะล็อกเลยนะเอ้ยไม่ทำดีกว่า ทีนี้ตรงนี้ก็เรียกว่าสายสะดือ สายสะดือหลอดภาพเวลาแกะออกเนี่ยถ้ามันทำงานได้มันจะมีไฟค้างอยู่ตรงนี้ประมาณ 20,000 โวลต์มันจะกระตุกปึ๊กบัดหนึ่งแต่นี่เครื่องนี้มันทำงานไม่ได้มันคงไม่มีไฟค้างเลยล่ะ เนี่ย แกะมันออกมาเว้ย นี่ไงออกมาแล้วนี่ไง นี่มันเป็นเหมือนสะดือเลยเห็นไหมครับเป็นเหมือนสะดือเลย ที่บือเข้านะพี่น้องแกะออกมาแล้วทีนี้เราก็จะได้ไฟแบกออกมาที่เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็ไปเอาอันใหม่มาใส่นะครับ ทีนี้เราก็ไปหาไฟแบกใหม่มาใส่เราก็ไปซื้อไฟแบกมาไฟแบกอยู่ไหนวะเนี่ยผมมีสำรองอยู่เนี่ย จริงไหมเนี่ย อันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้ยอันนี้20 F10 อันนี้มันของ TCL วะเนี่ยฮะโอ้โพลีตอนอะไรเนี่ยเอ้ยมันอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวผมหาไฟแบกโอ้เดี๋ยวนี้ ไฟแบกตัวนี้ใช่ไหม โอ้นี่ไงฮ่ามาแล้วจริงๆด้วย JF 050132601 มีสำรองนะครับมีสำรองมันตายบ่อยเปลี่ยนบ่อย ซื้อมาสำรองไว้ จะหมดแล้วล่ะ เหลือไม่กี่ตัวเองอยู่เนี่ยเหลือพอ5ตัวหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย จะได้สั่งใหม่เนี่ย นี่นะครับมีขายตามร้าน <coughs> อิเล็กทรอนิกส์ทั่วไปนะครับเดี๋ยวบอกก็บอกไฟแบกเขียนเอาเบอร์ตัวนี้ไปสั่งซื้อเขียนเอาตัวนี้ไปซื้อนะครับนะไม่ต้องเอาตัวมันไปก็ได้ เพียงแต่บอกมัน บอกเขาว่า JF 050132601 ได้เลยนี่แม่ JF 050132601 ใส่เข้าไป อย่างอื่น มันก็คงไม่เสียทันเตอร์ฮอลไม่ได้ช็อต ใส่เข้าไปก็ใส่ง่ายอยู่ตรงไหนวะเนี่ยมันอยู่ทางไหนวะเนี่ยฮะมันอยู่ตรงไหนวะ <laughs> ดูก่อนนี่ปรับโฟกัสนี่ปรับสกรีนปรับสกรีนก็คือความสว่างโฟกัสก็คือ ภาพเบลอภาพจางไม่ใช่ภาพจางภาพเบลอภาพคมชัดนะโฟกัส ก็เหมือนไอ้ปรับโฟกัสในกล้องนะเพื่อนอันเดียวกันเลย โฟกัสนะไม่ใช่โฟกัว เห็นเขาพิมพ์ชื่อลูกโอ้น้องโฟกัส แม่จะรีบหรือยังไงก็ไม่รู้น้องโฟกัวโอ้ยโฟกัวเบิ่งเนี้ยซื้อลูกจากวังกระได โฟกัสโฟกัสกับโฟกัสเนี่ยอย่าโฟกัวอะไร นะครับเนี่ยใส่เข้าไปสกรีนต้องบัตรกรีเห็นไหมตอนถอดออกมานี่โฟกัสไม่ได้บัตรกรีนี่เสียบเข้าไปเลยนี่ง่ายมากเห็นไหมนี่เวลาใส่ โอ้ยมันใส่คนละเบอร์มันเสียบกันหมดเลย <coughs> โอ้ย ดันเข้าไปนิดหน่อยมันคนละเบอร์นะจากกับบัตรเก่าเลยแหละตัวนี้มันใหญ่กว่ากันหน่อยนึง โอ้จะได้ไหมเนี่ยฮะ นี่แหละครับปัญหาทำใสเท่ากันมันก็ไม่ทำเลยเนี่ย มันไม่ได้แหละ วัยรุ่นเซ็ง <laughs> จริงๆมันไม่ใช่วัยรุ่นมันเป็นพ่อวัยรุ่นด้วยนะ ไม่เป็นไรครับทีนี้ก็ทำอย่างนี้ได้มันใหญ่กว่ากันหน่อยนึงใช่ปะ ใหญ่กว่ากันหน่อยนึงไม่เป็นไรตัดสายมันยาวกว่ากันหน่อยเดียว เนี่ยตัดสายไม่สมบูรณ์เลยโอ้ไม่สมบูรณ์เลยทำไมตัดแบบนี้พี่เด้ย เนี่ยทำให้มันยาวกว่ากันหน่อยนึงเห็นไหมครับ ยาวกว่ากันหน่อยนึง แล้วทีนี้เราเคลือบหน่อยนะครับนะ เคลือบตรงนี้ให้มันแข็งๆหน่อยนะครับเคลือบก็ไม่มีอะไรมากก็เอาตะกั่วมาเคลือบ กัวมาเคลือบ มันเสียบลงไปไม่ลึกพอแล้วก็ทำอย่างนี้ก็ได้นี่เลย นี่เลยนะครับเคลือบแล้วยาวยาวกว่าเก่าแล้ว มันจะยาวลงไปทะลุลงไปก็ไม่เป็นไรทีนี้ก็เหลาหน่อยนะเหลา เหลาสายไฟครับ เหลา เอามันเส้นใหญ่ไงมันต้องเหลาไง บางคนก็โอ้ไม่รู้จะทำยังไงเว้ย มันไม่ได้เว้ยแหมเหลาได้เหลา คือจักตอกนั่นนะเห็นไหมโอ้ทำไมมันง่ายอย่างงี้วะเนี่ย มันจะตัดยาวทำไมมันเหลาอย่างงี้มันก็เสร็จแล้วเว้ย เห็นไหมครับเหลาหน่อย เหลา จริงแล้วคัตเตอร์ต้องดีๆหน่อยนะนี่เหลานะครับนะเหลาสายเนี่ยนะให้สายมันเล็กลงหน่อยนะความหมายนะเราใหญ่ความไม่แค่นั้นนะครับ นี่เลย เอา <laughs> นี่เลยเสียบเข้าไปเลย แล้วทีนี้มันก็เสียบกลับ โอ้แน่นแล้ว เอาสายสกรีนใส่เข้าไป ฝนก็ตกนะครับวันนี้ ฝนปล่อยๆนะครับรินปล่อยๆเอาวันนี้มันตรงกับวันที่เท่าไหร่วันนี้7บอกฮะ7เนาะ7ใช่ไหม น่าจะ7นะครับ7ตุลาคม 2563พวกนี้ต้องดูแลด้วยนะครับจุดบัตรกีอะไรต่างๆนี่ตัวนี้ มันไม่ได้ล้างมาตัวนี้แต่นานแล้วล่ะนะครับก็คงจะต้อง ทำความสะอาดอยู่เสียบเลยนะครับตัวนี้เสียบเลย เสียบเข้าไปเลยที่ตูดหลอดภาพนั่นแหละเสียบแล้วนะครับ เสียบแล้วนะครับตัวนี้สายแอโนด สายสะดือถอดออกมายังไงใส่เข้าไปอย่างนั้นนะครับนะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมใส่สายสะดือ อันนี้ ใส่สายสะดือเข้าไปนะครับ ล็อกไว้ที่เรียบร้อย จบข่าวนะครับทีนี้ ในส่วนของไฟแบกบัตรกีด้วยนะครับ บัตรกีตรงนี้ใช้ความร้อน แช่ไว้หน่อยนะครับ เพราะว่าขาเขาใหญ่นะครับตัวนี้ มันเป็นขาใหญ่ไงเพื่อนขาใหญ่นะครับนี่เห็นไหมครับ ร้อนแช่แบบนี้หน่อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งไอ้วัสดุไอ้ น้ำยาที่เขาเคลือบในส่วนของขาไฟแบกมันจะได้ละลายนะครับ เนี่ยนะครับมันมีกี่ขาก็บัดกีหมดอ่ะ บางขาไม่ได้ใช้งานนะครับ ขานี้ไม่ได้ใช้งานแต่ก็บัดกีเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะได้ยึดนะยึดจะได้แน่นนะครับ เวลาขับขี่รถไปจะไม่หลุดออกนะครับ มันง่ายอย่างงี้วะ มันง่ายอย่างงี้วะ โอ้ยมันง่ายอย่างเลยเว้ย นะครับบัดกีมันง่ายมากนี่เห็นไหมขานี้ไม่ติดเห็นไหมครับเห็นไหม นะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะเนี่ย เห็นไหมครับแช่หน่อยนะครับนะ ในการใส่ครั้งแรกเพื่อนถ้าเกิดว่าเพื่อนมีเวลามากหน่อยเพื่อนก็ขูดขาก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมไม่ได้ขูดขาหัวแรงผมมันแจ๋วดีนะครับ ความร้อนตรงนี้มันก็จะไปละลาย วัสดุอุปกรณ์แล้วก็น้ำยาเคลือบเขาชุบมาเขาเคลือบมาอะไรมาก็จะได้ หลุดออกไปนะครับนะเห็นไหมครับติดดีแล้ว มาถึงจุดนี้เพื่อนจะวัดไฟเลยก็ได้หรือเพื่อนจะ ล้างวงจรก่อนก็ได้นะครับแต่ผมจะทำการล้างวงจรก่อนในกรณีนี้เพราะว่าเพื่อนจะได้มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพื่อน โดยการใช้ทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์ใส่ขวดมาแบบนี้นะเพราะว่าถ้าใส่ขวดแก้ว มันจะแตกนะผมซื้อมาเป็นปิ๊บนะปิ๊บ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 นะครับนะ แปรงไปไหนวะเนี่ย มันหล่นไปไหนวะ แปรงหล่นหาไม่เจอเว้ย นะครับ ท่านกำลังชมช่างวิทย์ซ่อม โทรทัศน์ยี่ห้อ SHARP นะครับในการเดี๋ยวนี้เปิดไม่ติดนะครับตรวจเช็คแล้วเป็นที่ไฟแบกเสียนะครับช่างวิทย์ เลิงนกทาได้ทำการเปลี่ยนไฟแบกเบอร์ JF 050132601 เปลี่ยนเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทรานซิสเตอร์ฮอดีอยู่นะครับไม่เป็นไรนะ เลยไม่ได้ทำอะไรกับทรานซิสเตอร์ฮอเลยนะครับนะ <coughs> แล้วก็ช่วงนี้อาจจะมีเสียงเป็นเสียงฝนเสียงอะไรเข้ามานะครับ โอเคนะครับเนี่ย แล้วทีนี้ เวลาถ้าเกิดว่าเครื่องมันทำงานได้จะต้องมาเก็บรายละเอียดมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภาคจ่ายไฟแล้วก็ภาคเวอร์นะครับโอเคนะครับเพื่อนเห็นแล้วนะครับชัดเจนนะครับ ทีนี้การวัดไฟฮีเตอร์วัดที่ขา2ของไฟแบ็กนะครับตรงนี้นะครับจุดนี้นะครับ <coughs> เหมือนเดิมครับ ตั้งมิเตอร์ไว้ที่ นี่ครับ10 โวลต์ AC นะฮะตั้ง AC นะ DC ไม่เห็นนะครับเพราะว่าไฟตรงนี้มันเป็นพันนะครับสัญญาณพันนะครับไม่ใช่สัญญาณ AC หรือว่าไม่ใช่สัญญาณ AC รูปไซน์นะครับเป็น AC พันนะครับพันมันจะเป็นยอดแหลมๆนะครับ ถ้าเอา scope วัดก็อยู่ประมาณสัก30 โวลต์ <coughs> โวลต์ peak to peak นะฮะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นมิเตอร์ตัวนี้มันวัดโวลต์ peak นะฮะแล้วก็มันก็มี load ในวงจรมันเป็นความถี่สูงแล้วมิเตอร์ความถี่ต่ำมาวัดมันก็จะเห็นแค่ 4-5 โวลต์แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะดูครับ เสียบปลั๊กดูครับทำงานได้ไหม เห็นไหมครับ มันจะออกมา 5 โวลต์แบบนี้ มันเริ่มทำงานได้ตั้งแต่ 3.9 ไปจนถึง 5 โวลต์นะถ้ามาทำงานอย่างนี้ไฟแบกดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำงานไม่ได้ถือว่าไฟแบกมันตายแล้วนะครับทีนี้อ่ะมาดูกันนะครับ อันนี้ผมทำให้เพื่อนดูให้รู้ว่าไฟแบกมันเสียแล้วผมเปลี่ยนไฟแบกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับจะได้ไหมนะครับ ผมจะยัดเข้ากระโบกมันก่อน สำหรับในส่วนของรายละเอียดผมจะไปเก็บรายละเอียดอีกทีนึงผมจะทำให้เพื่อนดูว่า ผมทำแล้วมันเป็นแบบนี้ นี่คือการก่อนที่เปลี่ยนไฟแบกกับหลังเปลี่ยนไฟแบกนะครับงานผมจะรีบหน่อยนะเพราะช่วงนี้มันฝนตกด้วยนะครับ ตัวนี้ <coughs> นี่คือปรับสกรีนขึ้นมาจอมันจะขาวหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้จอขาวให้เพื่อนดูนะครับ เดี๋ยวนี้จอมันขาวอยู่นะครับ <coughs> นี่นะครับนี่ผมปรับสกรีนขึ้นเยอะนะจอมันขาวจอให้เพื่อนดูว่าจอมันขาวนะฮะ ตัวนี้ปรับโฟกัสนะครับโฟกัสนะครับ นะฮะโฟกัสนะครับโฟกัสโฟกัสโฟกัส ปรับโฟกัสให้ภาพชัดโอเคครับผมเอาสัญญาณ AV เข้ามาแล้วเพื่อนดูภาพกันนะครับ มันซ่อนฝน ไม่ตกในเดี๋ยวบ้านผมโอเคแล้ว นะครับเห็นไหมครับมีภาพออกมานะครับเพื่อนครับมีภาพออกมานะครับ ถ้าเพื่อนปรับสกรีนมันลงมันก็จะมืดลงอย่างเงี้ยนะครับปรับสกรีนมันขึ้นมันก็จะแจ้งเกินไปอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เพื่อนก็ปรับโฟกัสมันไม่ถูกมันก็มัวอย่างงี้มัวอย่างงี้เอาปรับให้มันชัดที่สุดแล้วกันโอเคนะครับ ให้เข้าใจตามกันเป็นแบบนี้ ในที่สุดนะครับทีวี SHARP เครื่องนี้ผมทำการตรวจเช็คและทำการเปลี่ยนไฟแบ็กจบไปที่เรียบร้อยนะครับเพื่อน แต่ว่าไอ้สีคงสีค้างอะไรพวกนี้มันต้องไป เสียบในส่วนของไอ้ตัวล้างแม่เหล็กนะครับนะผมจะจบคลิปแล้วนะนี่นะครับนะ เนี่ยนะครับนี่ก็คือไฟแบกที่ผมได้ทำการเปลี่ยนออกไปสำหรับในส่วนของรายละเอียดต่างๆจะดำเนินการต่อไปจะยาวนานขึ้นไปกว่านี้ถ้าเกิดว่า ขืนพูดอยู่อย่างเงี้ยนะมันจะไม่เสร็จแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยเอาเป็นว่า <laughs> เปลี่ยนตัวนี้จบแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปช่างวิทย์ เลิงนกทา จบคลิปวิดีโอไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าเจอกันนะครับเจอกันละละลัน จักเสียงดังบ่ดังเราบ่ได้เสียบลำโพง สายก็เสียบบ่สมบูรณ์สายก็ห่างๆเป็นไล่ผิวอยู่นี่โอเคนะครับนี่เปิดติดเพราะไฟแบกตายนั่นเองเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีสวัสดีสวัสดีครับ นะครับ